เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมรถสีเล็กใช้ครับ สภาพยังดีครับ พร้อมไปใช้ต่อได้เลยในราคา 39,000 บาทนั่นเอง ราคามอไซค์ครับ รถยังสวยภายในมีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย ห้องโดยสารสะอาด เบาะหนังตัดลายไม้ครับ เกียร์กระจกขออภัยนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ตัดลายไม้ด้วย สวยหรู VIP สีสันเดิมๆบางๆ สวยงามครับ เงางามทั้งคัน 39,000 บาทสภาพนี้ครับเกินคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าและซื้อกันประจำ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ แม็กนิสสันนะครับ กับยางดอกหนาๆ ใช้กันอีกเท้าครับ ใช้ได้อีกหลายปี โดยรวมก็สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ เครื่อง 1,600 ซีซี คันหน้าบางๆ ตะเข็บซ้ายขวารอยปั๊ม รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก เล่มเอกสารครบนะครับ ราคานี้ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนด้วยประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ